ยังปีเฮ็ดหน้าหมอน
นี่หอยรักพันรักอยู่
เอาน้ำมานั่นแหละ
สบายดีพี่น้อง วันนี้เราจะมาคั่วปลา
รีป่าลูก
เกลือปลาปลาไหลมาจากห้องภาษาเนาะพี่น้อง
แม่นเนาะพี่น้อง
ทากับน้องอัน
สบายดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้เฮาซาซาปลาเนาะพี่น้องซาน้อง
ใช่แหละ ผ่าตัวเขาเด้เห็นบ่อันผ่าตัวเขา
อยู่เทิง
ซาน้องกับน้องอันแล้วก็บ๊อบบี้กับครอบครัวหั่นแหละเนาะพี่น้อง
ไปแล้วลูกไป เบิดเบิดทิมครอบครัวนี่แหละ
เบิดทีมหั่นแหละเนาะ มื้อนี้
ใช้ชูจะเอาหยังให้กินแดงอยู่บ่จ่อยสิกินแดง
เออสิเอือไปเอือแต่เมื่อปีเมื่อทอดก็ได้
เอือบเอือบไว้
เออ
สิเอาก็เอาไป
กูก็จักจะเอาอีหยังกูบ่จักสิเอาซะ
อ่ะแม่เถาไปปีก
ตัวไรก็เอา
เอาอะนะเอาจักสามตัวนี่
จะสิเอาตัวใด
เดือกเอาไหมเฒ่า
บ่ในท่านเจอเขาบ่เสียผ่าน
เดือกเอามาปิ้ง ไปเบิ่งไลเนาะพี่น้องในช่องน้องอันเนาะ
เอาโลดจะสิเอาแบบมกหรือแบบใด
สบายดีพี่น้อง
อืมตัวเดียวเขาก็บ่เบิดเอาไปป่น
ถ้ากินปิ้งปลาของปีใหม่
อะไรลูกคอยขึ้นเมื่อ
เฮามาแต่ซ้ามีเมื่อยเนาะพี่น้องก็กินตำข้าวปุ้นไปได้เนาะก็
บางทีเอา
นี่คันคันสิ
อยาก
โทรศัพท์มา
ปิ้งนี่
ปลาเนาะ
ให้นะ
นี่คันปิ้งเขาต้องปิ้งทั้งนะ
คือแต่แบบ
ไม่ขี่
ปิ้งทั้ง
ทั้ง
ทั้ง
ทั้งเกล็ดทั้งขี่เพราะว่าปลาบ้าใหม่
ทั้งเกล็ดเนาะ เออเออจ้ะ
งามเนาะ
ปลารวมเบิดเนาะพี่น้องที่เฮาไปซาปลามาได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ไหนได้ก็ว่านี่อยู่แต่น้องหมักไง
แม่นได้หลายแต่เฮาไปซาก็บ้านอีกเนาะเออจ้ะเนาะ
หมี
น้องหมักไง จนจนขาลอยไปคนเนี้ย
จะสิเป็นลม
จนจนเมื่อยจนขาลอย
บ่บ่ได้บ่ได้ซาปลาใหญ่ขนาดน้องใหญ่ปานนี้เนาะ
มันน้องใหญ่ได้เถาเอ้ย
บ่ได้ บ่ได้ไปแดกเนาะ
พอได้ปลาแหลก
มีปลาแดกกินอยากได้ปลาแดก
เมื่อยเป็นเมื่อยเนาะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวปีใหม่สิปิ้งกินเนาะจะน้อยขางไผ่หมอขาวก่อนเนาะพี่น้อง
ข้างเขาเขาก็ปีนข้างนึง
อืม
ตัวนี้เจ้าเชจะได้เนี่ยจอย
สิเอือบใบสิเอือบสิยังไงเอือบใบปิ้งใบทอด
เดี๋ยวไปกินแดงมื้อจานนี้
โอ้เอือบไปเมื่อไหร่ตู้เย็นเนาะ
อืมชุ่มหน่อยเขาก็เซฟปลาแดกชุ่มใหญ่เขาสิเอือบใบเวิร์ด
ตัวนี้ โอ
อืมเดี๋ยวไป้กินแดงเดี๋ยวไปแล้วกินได้มื้อบันบ่ม
เด้เนาะพี่น้องปลาทั้งหมด
ี
ปลาปลายังเอือจอยตัวจะซอกแก
จากทำเถาที่ไปปลาคาวปลาเอ็นเพิ่นปลาโสยปลาอย่างว่าแม่เนาะ
ปลาซอยบ่
ปลา
ว่าแม่น
ปลาซอยเนี่ย
ซอยบ่
แต่ข้าวน้ำขึ้นน้ำท่วมตะกี้ปลาอันนี้ได้หลาย
หลายหลายเนาะอันเนาะ
มีแต่ปลาอันนี้มันขึ้นเฮาตีเอาเนาะ
เออ จนว่าตีเอาก็มันได้
ปีนี้บ่มี
ตีเอา หลายปีเดี๋ยวบ่มี
ปุ่นแล้วก็ดอกฟ้าโตจ๋าสิไปสั่นแล้ว
ตัวนี้ก็เป็นพวกปลากระแยงปลาเสื่อม
ปลากระแยงกับปลาเสื่อม
เนาะแล้วก็มีปลานี่
ขอยแยกซุ่มเงี่ยงมันขอยมันกันปลาคนปลากดใหญ่
เอาตัวใดอันมามาเผากิน
เอาอยู่บ่ป้าไปอันนี้กินป้าไปเฮ็ดกินได้
เด้นี่ตัวนี้ตัวนี้
เอาตัวน้อย
แกงส้มบ่เอ่ยใจ
แกงหน่อยสมอู้เนี่ยปีกตัวนี้ก็ได้
เออเผาตัวนี้ซะ
ป้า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 ไปแกงส้มโลดเบิดหั่นแหละ
บ่นะ
มานะเฮาสิเผากิน
สิว่ากินนำบ่
ตัวนี้ใบอันนี้ใบแกง
อือ
ให้เขาใช้จะคั่วเขาอยากเบิ่งจะคั่วปลาใหญ่
ปลากดสี่ตัวเนาะ
อืมก็จะ
ปลากดสี่โตเนาะพี่น้อง
ก็จะเอาตัวหนึ่งมาป่น
เอาโดดเอาโดด
เอาตัวน้อย
เอาโลดเท้า
ก็ ป่นยิงก็พักอ่ะนะ
ตัวนี้เฮาสิ ตัวนี้เฮาสิอันนี้เนาะพี่น้องปีใหม่สิปีกเนาะปีกกินเดี๋ยวนี้นี่ได้เนาะพี่น้อง
ป่นยิงก็พักอ่ะนะ
ปลาขาวเนาะ
พักเป็นโง่
ปลาขาวแซ่บบ่เอือจอยปลาตัวนี้เอือจอย
คันเฮาปิ้งใหม่ๆก็แซ่บถ้าเฮาสิกินไปเฮิงเฮาต้องเอือบมันก็แซ่บ
โอ้ แล้วก็ตัวนี้เป็นกุ้งเนาะพี่น้อง
ปอกแต่เฮาก็ได้ กับปลาก็คงบ่มาก
กุ้งก็ได้ซ้ำนี้เด้อรวมทั้งหมดนี่แหละเนาะพี่น้องกับปลาลูกสองโตวเอือจอยอยู่ใส่ปลาลูก
เฮารวมกันกับตัวเก่าบ้านนี่
ฮะ
เฮารวมกับตัวเก่าบ้านนี่ให้
โอ้ในไฮนี่บ่
อืม
ปลาลูกก็ได้เนาะพี่น้องแน่อันนี้สองโตว
ลงมาหันน้องจะขึ้นนั่ง
ลงมาลงมา
กระด้งที่จะหัน
ปลาดุกกับโตเก่าเนี่ยเนาะโตปีใหม่ซาบ้านเนี่ยเนาะพี่น้อง
ลงมาจะขึ้นไปหาเขาเจ้า
แต่ก็ได้ห้อยน้ำห้อยอยู่ข้างน้องซาเนาะ
ลงมาถวยบ่วงหันนั่งบ่
เบิ่งขั้วต้น
ขั้วปลาใหญ่
ใหญ่สุดที่
ใหญ่สุดเนาะ
ที่ได้มัน
จนเหลืองเนาะเอ๋อจ้ะเนาะ
ปรากฏเรื่องเนาะ
จนมันเหลือง
ไปถือเบ็ดก็อู้
ลงมานี่
ตัวใหญ่แฮง
ที่ว่ามันบ่ตก
แม่น
ฉันถือก็หน่อยก็สั้นหันเด้
สั่นอยู่แล้วนี่ มีไข่มาจากเนาะ
เรื่องจ้อยตัวละหา
ขอสิไปแกงเถ่าขอสิไปแกงใส่น้ำมันสมบ่มีไข่
แกจะมาใส่ตู้เย็นไว้
เออไข่ไข่เลย
มีมีไข่
อย่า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 
มีไข่ ไข่ก็มี
อู้แกงส้มหน่อไม้สมเนาะเอ๋อจ้ะ
อืม
อืม
ขอสิเอามื้ออ่ะเด้มาแกงใส่น้ำมันสมตัวใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่เนาะ เหลืองเลย
ซารอดตายพี่น้องเอ้ย
นี่
คุ้มค่าอยู่ดอก
สาหลอดตายแต่ได้อาจจะเขาเสียไปปิ้งให้เขาจะหนึ่ง
เออนี่เด้นี่ นี่จะป่ะ
เออเออ
พันเงียงให้
ขอสิ
บ่ต้องปาดอันนั้นบ่ต้องปาดท่อ
บ่ต้องปลาทอง
สิเผาฮ้อนที่ตัวน่ะ
อืม
สบายดีพี่น้อง สบายดีสวัสดี เอฟ ซี เนาะ น้องอ้น
มันมานั่งเฝ้า
น้องอ้น น้องอ้นสบายดี อ้นมานั่งเฝ้าเนาะพี่น้อง
โอนน้องโอนเฮ็ดแล้ว อ้วน
บ่มีไฟเด้อพี่น้องบัดนี้ ดับไปแล้ว
น้องโอนค่าใบ
ระวังอยู่ เบิ่งน้องอ้นอยู่
มื้อนี้เฮาซาปลาแล้วเดี๋ยวเนาะพี่น้องก็มาสิมาปิ้งปลากินแต่ว่าอุ่นข้าวเย็นก่อนซะ
แม่น บ่ได้กินข้าวแซ่บเนาะ
แม่นกินข้าวก่อนจังเมื่อเพราะว่าเมื่อยแห้งเนาะพี่น้องซาปลาเมื่อยเมื่อย
ในใจว่าอยากซาอีกน้องบ่ไหวพี่น้อง
บ่ไหวบ่ไหว
เก็บไว้มื้ออื่นซะถ้าน้ำบ่เข้าอันนั้นเบิดก่อน
แต่คันน้ำบ่เข้าก็มื้อหน้าคันฝนบ่ตกก่อนเนาะพี่น้อง
แม่น ย้านแต่ว่าน้ำไหลลงมาแล้วมันโยดเองเนาะปีใหม่
แม่นย้านแต่น้ำไหลลงมาย้านมันโยดลงมา
เออเห็นแล้ว
สิอุ่นข้าวเย็นก่อนพี่น้องเอ้ย
แม่ข้าว
ข้าวก็แข็งแข็งนะ
ข้าวแล้ว
ลองลองจับเบิ่งค่ะ มันแข็งแห้งเลย
อืมได้
แข็งแห้งมันก็ได้เนาะ
แข่งจะได้ก็ได้นะ ถ้าเรานึ่งห่มมันห่มทั่วบ่ต้องหาฝาหม้อมาอัด
บรรยากาศยามแลงเนาะพี่น้องอยู่นาปกติกะ บ่ได้ปีใหม่บ่ค่อยอุ่นข้าวอยู่นาหรอกปกติเมื่อยอุ่นแต่อยู่บ้าน แล้วก็อุ่นไว้เด้อเนาะเพราะว่าอยู่นาค่ะอันนี้เนาะพ่อบ่บีเนาะเรานอนนาก็เลยอุ่นข้าวเย็นไว้เด้อ อุ่นไว้กินเลย
อุ่นให้เลาเลยเนาะ
แม่น
มึงได้มันปาก
ปีใหม่ยังสินอนนาอยู่เนาะพี่น้องแต่ว่า
บ่แม่น
เป็นว่าครูจอยบอกว่านอนนายามดำเนาะพี่น้องเพราะว่า
มันจั่ง
เพราะ แม่นจังบ่ได้เมื่อยเที่ยว
เอ้อจั่งบ่ได้เมื่อยเที่ยว
เวลาเฮาขึ้นจากลำนาไม่เมื่อยเฮาก็บ่อยากเข้าเมื่อบ้านหั้นนะเนาะพี่น้อง
ดิ้วออกดิ้วเขา
แม่นคันคันว่าเฮานอนบ้านเฮาก็ต้องตื่นแต่เลิกๆเพื่อไว้เนาะพี่น้องเพื่อเฮาสิเดินทางออกมานา
ก็สวยเนาะ
คันนอน
มันก็เสร็จสวย
แม่น คันเฮานอนนาก็สิไคกว่ากันเนาะพี่น้อง จักหน่อยเนาะจักหน่อยปีใหม่ค้างบ่เข้าแล้วปีใหม่ก็สิ ปิ้งปลาเลยเนาะ กินปลาก่อนจะขีบจักไดจังสิได้เมื่อบ้านเนาะพี่น้อง เฮาสิมาฮักเงี่ยงเนาะพี่น้องฮักเงี่ยงปลาไว้เฮ็ดปลาแหลกป้าดเดี๋ยวจะยกขึ้นมาเบิ่งหาให้
อุ้ยอุ้ย คือปลาแดกกับเกือบ
เอฟ ซี เพิ่นเบิ่ง
นี่
ตัวนั้นนำ
นี่เออ
เห็นเห็นได้อยู่บ่
ไม่บาด
เห็นได้อยู่
นี่
นี่
ตัวนี้
นี่มันโฮมเข้ากันตัวนี้
นะพี่น้อง ตัวนี้กุ้ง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 
เน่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 
เอ้อ เฮ็ดเป็นหน้าปกเลยก็ได้
เป็นมาสิเบรกอยู่
เด้นะพี่น้อง
น้องเดียวได้นี่
น้องเดียว
มาเติบ
หลายเติบเนาะ
อืม
ฮักเงี่ยงบาดนี้
ก้นมันเน่า
ตอนนั้นก็จะได้เสียแบบเมื่อวานตอนนี้สิฮักเงี่ยงเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮาเซ็ตปลาแหลกเนาะ
น้องอ้น
เฮ็ดปลาแหลกไปกินทากิน
น้องอ้นอย่าใกล้ไฟ
แล้วก็สิแบ่งปลาไปทอดได้นำนำเนาะพี่น้องหลายอย่าง
มันสิเบรกอยู่ได้ ลูกเดืองลูกเดือง
ปลาลูกเดืองบ้านนี่ก็ได้ซ้ำนี่ด้านความเดืองความใหญ่ความ
อืมตัวใหญ่เนาะ แต่ว่ามันไป ปลาดุกเหลือง แต่เสียดาย
ปลาลูกเดืองตัวพี่ไม้ซามื้อวานเนาะพี่น้องไปไปเมื่อคืนนี่โอ้แต่เสียดาย
เสียดายแรงพี่น้องเอ้ย มัน
แต่เสียดายแฮงเนาะ
มัน ลุงแก่นว่ามันโดดออกจากคุแล้วมันก็จักไปแถวใดหาก็บ่เห็น จะว่าลงหนองก็บ่รู้เนาะพี่น้อง
เออย้านมันบืนไปเห็นแหล้วเนาะพี่น้องคันบืนลงน้ำค่ะอยู่คันบ่บืนขึ้นโคกเนาะย้านมันตาย
แม่น แม่น ถ้าบืนอยู่แถวนานี่บ่มีน้ำเนาะ
แม่นแถวไหนาบ่ได้มีน้ำเด้อพี่น้องมี
มันต้อง
เอฟ ซี คอมเมนต์บอกให้ข้อยว่าปีใหม่เฮ็ดเฮ็ดอันนั้นเมนูอันนั้นแน่ลาบปลาดุกลาบปลาดุกเนาะพี่น้องเดี๋ยวมื้อหน้าเนาะถ้าถ้าปลายังยังอยู่เดี๋ยวมื้อหน้าปีใหม่เฮ็ดเมนูลาบปลาดุกเนาะพี่น้องลาบลาบปลาดุกสูตรสาวลาวเนาะ เอฟ ซี คอมเมนต์เนาะพี่น้องเดี๋ยวไว้คลิปหน้าเด้อสิลองสิถ้าได้ปลาดุกอีกเนาะสิเฮ็ดให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะพี่น้องพอละ
โอ๊ย
ช้ำ
สามมา
ไปเมื่อไปไปขี่รถไป
เอาน้องจะเช้าตัวไหน
ขี่รถไป
ปิดหน้ามาทางนี้นะ
ขี่รถไป
เออปิดหน้าไปทางนั้น
มันมาถอดสิแม่นบ่ได้ด้วยสปอกตูดจ้ะ
กินกินไผกินมันบ่นี่
แมน
แมนทาเกลือในเด้อน้องเด้อ
เออ
หอนเลยยามแรงๆเนาะพี่น้องช่วยเขาแล้วมึงยานี่
โอ้ พอดีตะเว็นอยู่ฝั่ง
หัว
หอนเว้ยนิว
กินแต่น่ะเข้าห้องน้ำคือกันแหละจ้ะซักผ้าซักแพร่บ่ได้เปิดเกาะ
หอนเว้ยนิว
ตัวนี้ทางน้ำเตื้อยเปีย
เออเออเอาใส่แดดจังท่าก็ได้น้ำดังก็ได้
เอาหัวใส่ เอาลิ้นใส่กินเบิดหันกับกระอู้ก็เทหวยเอาไปตักน้ำซักผ้าฮะ
อืมเนาะพี่น้อง โอ้สะ
กินเบิด
งาม
เขา
บ่บ่บ่สะท้อนแสงว่ะ
บ่ เพราะว่าตะเว็นอยู่เบื้องพี้เบื้องฝั่ง
เออตะเวนอยู่ทางนั้นเนาะ
ตีนซักผ้าซักแพร่บ่ได้น้ำไปตรงกินน้ำน้ำเอาปากตรงกินโด
จักโตน้องเจ้าจักโตเจ้าสามโตพ่อบ่
เออ
หัดให้น้องนิวแหน่ เพิ่นหัดเป็นอยู่บ่
ให้เป็นนี่
เดี๋ยวเอื่อยหัดให้เดี๋ยวเอื่อยหัดให้จะหัดบ่เป็น
ขอสามตัวบุเบิดตัว
กินบ่เบิดว่าซั่นน่ะ เดี๋ยวเอื้อยมาถ่ายเด้อ
ไปจะเอาปลา
เอื้อยเห็นแล้ว
ขอเอี้ย
จะสิเอาวะน้อง อืมพี่น้อง
นี่พี่น้อง
ตกค้าเปะๆเปื่อนแผลเปื่อน
ไม่คุย
ลอย
เอ็ดจะคุยเด็ก อาสามตูนี่นะ
มา มาเอื้อยมาถ่าย
ขอสามอันเด้อ
ของน้องนี่สามตัวเนาะพี่น้อง
ผมขอสี่ตัวแปด
บาทบาทเฮา
ห้าหือ
อีบาทนะอีบาทกับ
มันน่า
เออ ปลาตูบ่ค่ะ
เคยเสียโซ่ เขาเขาเฮ็ดไข่อยู่นะ
พอได้เนาะ
ไข่
ใส่ โอ้
ปออบนี่ซะ
เขาไปถอดเสื้อเห็ดอยู่ว่า
ตัวนี้เป็นปลา
ปลากด
ปลากดเนาะพี่น้องใครสิกินปลากดน้องจ้ะหวะ
ขอย
โอเค
กินโดยแต่น้องอยู่
ยังอยู่ทางในนะคะ
แม่ไปถอดเสื้ออยู่ว่า
นี่อาจารย์อีบาท อาจารย์อีบาท
จักหน่อยซุกด้วยเนาะ
ไปถอดเสื้อ
ปีใหม่มันโนไก่เข้าไปบ่ได้
ฮะ เออ
เข้าไปบ่ได้
อยู่หันแหละจักหน่อยจะเข้ามา
ให้มันเห็น
ใส่แค่ลงเด้อมันแหงใส่เสื้ออยู่ลง คือสุดบ่ได้มันเจ็บมัน มันเจ็บมันเนาะ ตีเป็น
ว้าย
ยังนะ
มันเจ็บบ่
ไปกวดแต่ว่าเฮ้ย
ไปกวดมันบ่มีเขาว่าบ่มีอยู่มื้อถ้ามันมีต้องมีไข่แน่แต่ว่า
เนี่ยเนี่ยเขาหูอูน่ะ
จะปีนได้ไผก็บ่จอน
ปีนเขาจอยเขาก็ต้องชี้เขาลุงทอด
อืมพี่น้อง ปิ่งปลาของเขาเนาะไก่สิสุกแล้ว ไก่แล้ว อืมคือเป็นตะแสบแท้เด้
บอกพี่
ก็มาอัด
บ่าวซื้อพ่อบ่ฮู้จักเนาะน้องนิวเนาะบ่าวซื้อลูก
โจ้มันก็จักเลย อันไหนอัดมันก็บ่จักเลย พ่อโจ้มันจัก
มันมาถามกูว่าพ่อโจสิจะมาอ้าสิจะมาว่าอยู่
แย่ น้องไปบ่
เอาดิเอาผมเนี่ย
นะ
เอามาเด้อมาเด้อ
สุกแล้วเนาะพี่น้องสุกแล้วนิวมาเอาเด้อนิว
บอกว่า
ของเจ้าสุกแล้วล่ะ
เอามาปีนที่บ้าน
ไปไปเอามากินมา
ปลาโลดเอาไปกินไป
น้องปี
คงกดสามปี
ไปเลยเบิ่งนะ อู้โธ่
ไม่หีบมาเอา
คือเป็นตะแสบแถวว่า
ปีเบิร์ดแต่ว่า
เชฟแต่ว่ามันค่อย
หาไม่เหียบย่างอยู่ไหมอะนะฮะ
ไม่ไปเฮ็ดเอานะ
น้องโมเอ้ยเฮ็ดหยังกัน
จะทัวเลยเปี้ย
เขาเอาสมา
ครับ น้องอ้นครับ
บ้าถวยให้น้องนะว่า
งั้นก็ มาเลยแกให้
เป็นหยังล่ะลูก
เอาโลตัวนี้ก็สุกแล้วนี่
อย่ายุกมันเปื้อนมาพี่
ก็คือสองปีเอง
เบิ้งเลยไปแก้ใส่สวยใส่บัว
ของเคยปีก็สองปีของ
ย่างตัวนี้
ย่องไปยังหัน
ข่อยก็สองปีเป็นสี่ปี หนึ่งสองสาม
เขาเอาบ่
สี่
เผาเอามันนานสุกได้
เอามือบ่ายเครื่องหนึ่งปลาเอือบ
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
เนาะแนวเปื่อนๆคนเอาดีเนาะพอเอ้ย
สามสี่ห้าหก หก
อย่ากินเด้อ
อ้นเอ้ยแม่
โอ้ปลาขาวก็ไม่ตรงเงี้ยไงเนาะทายทายทุกทายกูจะกินข้าวกูจะแดงแดงได้เลยหาโมงแล้วมันเลย
จะสิแล้วแรงด้วยบ่เนี่ย
สี่โมงกว่าเลย
แต่ก็ปะไว้กินตอนค่ำค่ำอีก
เออพี่น้อง
จะได้อาบน้ำนอนอย่างเดียว
ก็ได้ มันยังหลายอยู่
นี่มาละ
มาลูกว่ากินข้าวลูกไปกินข้าว
ใส่แจ้ตัวไหนได้เกิดใจ
โอ้หลายๆเนาะพี่น้องเนาะ
พี่น้องกินข้าว
เดี๋ยว
กินข้าวนี่กินข้าวกับปลา
เดี๋ยวได้
กินข้าวยกที่สองเนาะ
เจ้าบ่พอตำ
ยกที่สาม
นี่ข้าวกับปลาหนู
อันนั้นไปตีกันอันนี้
เอาให้น้องอ้นกินแหน่ให้ฉลาด
ไหนเล่าสำ
น้องอ้นจะได้ฉลาดกินปลาเยอะๆน้องอ้นกินปลาเยอะๆขอกินกับสม
อ่ะ มาเด้อมาเด้อ
มามามากินมาเดี๋ยวทาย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 
เนี่ยขอไป
กินเดี๋ยวเลยบ่เนี่ย
น้องอ้นกินปลาเยอะเยอะ
เออ หาโมงอะไรกูกับขี้ข้านปีเพื่อน
มา
น้ำนอนอย่างเดียว
อย่าเอาดำดำให้กินเด้อ
มาลูกมาลูกมาเร็ว
ผมเอากล้วยกับขอกนอนอย่างเดียว
จะกินตัวอะไรลูก
เบื้องกลางแมวกลางออกก็ลูก
บักลาจะกินตัวอะไรล่ะ
แม่ระวังก้างเด้อ
มึงด่าเครียด
มานั่งมา
มันเป็นหยัง
มันเครียดนะ
มันจะได้เครียดยังบ่ยาวล่ะ
เอาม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 า
สีถนนใส่เขียด
เขาบางนี้ได้ปิงหนึ่งค่ะ
โอ้ตัวนี้ว่าพวกนี้
เออ
มา
มาลูกไว้ไว้ไว้
เอาให้บักนิวโลด
โอ้เป็นอย่างนี้ตัวใหญ่แต่
พวกนี้ตัวใหญ่
เอามา
เอาไปหามาเอาแฮม มาลูกเอาคนด้วย
ชิมก่อน
อืม
ใช่หามาแม่
ของของนี่วันไหน
เร็ว
เอิ่ม
มานั่งมา
เออไปใส่ยากมันปะ มือนี่
คมมั้ย
มือนี่ซื้อ
อืม
ขนมให้ผมนี่ว่าไม่หามากินข้าวปะ มามามา
มาลูกอ่ะอันนี้อ่ะ
มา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 
มานั่งมา
จุ่มมาจุ่มมา คือบอกไปเลยมาใส่ได้ไหม
ปลาแดกเขามันบ่อยากมีหนามปานใดนะ
อืม
เอามาแม่มา
มามาลูก
ปลาอันนั้นพู้นใด๋แซ่บปลากดพู้นแหนะ
อืม
ข้อยหั้นมักกินปลากด
ขอใส่ปลาขาว
ปลา
คอยใส่ปลาขาวคือกันปลากดก็สิแซ่บ
อืมขอใส่ปลาขาว
กดแซ่บกว่าข้อยสำหรับข้อยเด้อ
แน่มาแม่
มานั่งมา
เด็กโทรศัพท์เลยมามามา
ห้าหู
ขีมคมเนาะเขาบ่ใส่ขีมเนาะ
ปลามันอันนี้
เอาปลาใหม่เฮ้ย
แต่ข้อยอิ่มนะ
เอ้าใส่ขีก็ได้คือกัน
กินหวาน
อิ่มแล้ว
บอน
กินตำข้าวปุ้นอิ่มแล้ว
บ่บ่ขาดทุนดอกขนาดอัดมาอยู่ กินบ่หลาย เฮากินได้เฮาใส่เอา
เดี๋ยวเขาก็ยังปั่น
พอปะ
ดูละตัวนี้
อืมเอามา
ที่ปรากฏก่อน
เออจะสิปรากฏมา
เอาปลากดหวีให้บักอ้นแหน่หั้นมันจั่งกินง่าย
นี่ มันจะปอก
อืมแม่
ปลาอันนั้นย้านมันมีก้าง
นี่กะปลาตัวนี้อ่ะ
เขาเอาเขา
มาแม่หามขึ้นมาลุงสิก่อนนะ
เอา
เพิ่น
เอาปลาแดกมาแต่ใช้มาตำ
เพิ่นบ่อยากนะเทื่อนี้ฮะ
ไปแล้วก็ผูกกันแล้ว อ่ะเห็นบ่แล้วผูกงวดเห็นบ่
มึงจะซิมแล้วปรากฏ
อ่ะเห็นบ่ผูกงวดละซื้อเมื่อละ
หำน้อยฝากเมือ
เมื่อนะ
สิมาซื้อเด็กเลยฮะ
เอาเงินเด็ก
สิมาซื้อเด็กเลยฮะ
<laughs>
เอาหน่อยแล้วสิฝากเมื่อสิเด็ก
ได้ชื่อเองกันขอ
อู้อันมีไข่อัน
เอ
ซื้อเด็กเพิง
อ
เออ
นี่พี่น้องไข่มันเนาะ
เพิงก็แมงมุม
กินบ่ว่าไข่มันกินบ่น้องไข่ปรากฏ
เอาลูกอ่ะ เพราะว่ามันบ่ดีนะ
อยากได้ซื้อเงินอยากได้เงินก็ซื้อแมงมุม ซื้อตัวละสองสามพันก็พอแล้ว
เดี๋ยวมากินมะนาวเขา
ไม่ลูกกินไม่ลูก
หึเขาอันนั้น
มันบ่อยาก
ไปไม่เจอฉัน
มันบ่ดอกของกูบ่ได้มันกระเด็นแต่กล่อง
อ่ะ
เอออ่อนแสบบ่ลูก
มาเบิ้ล
อ่อนเอ้ย
ไปละพ่อ
กินกินน้องอ้นกิน
ใช้น้องโอนปีหน้าให้พี่เบิ่ง
ว่าว่าเรื่องเด็กเอา
น้องอ้น
ปรากฏมีไข่
กล่องมากันแล้วนะ อันนี้ตัดออกเรื่องครับเลยการพนันกู
กันไปแล้ว
เอาออกแล้วครับ
อุ้ยเก่ง
เดินมาเสี่ยงดวง
ที่ว่าลุงแกนเด็กแต่การพนันของมันเขาบอกเลย ลุงแกนมาเห็นหน้าบ้าการพนันที่ว่ามันเนี่ยเอาทาเลย
มันมันโหดนะบ้านเฮาเหล็กออกเนาะ
ออกบามือ
อาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งก็เถื่อป่ะสามบ่
สามเทือ
อาทิตย์ละสามเถื่อ
ทีหนึ่งหกเสือ ต้องสี่หกเสือ
มึงแม่สิบีให้เอาปลาตัวไหนด่ะนี่บ่
สามสิบเก้าเสือ
เงินนี่นี่ตัวใหญ่
นาแย่ไข่หมูแดงขายก็บ่เหลือเนาะ
เดือนหนึ่งสิบสองเสือ
มามามา
เลขที่ออกหั้นบ่ บ่แม่นว่าเลขอันนั้นเด้อพี่น้องเป็นเลขรัฐบาลเนาะปีใหม่
อืม
เลขรัฐบาลได้ออก
โอ้ยพัฒนา
ไปหาแย่หยังขายก็บ่เหลือว่าติ
ออกเรียนๆติดนะบ่แม่นว่าเลข
เดี๋ยวข่าวในได้เว้ย
แนวอื่น
เด็กถือกฎหมายบ้านเฮาหั่นเนาะ
ที่ว่าแต่ลุงแกนเด็กแต่เด็กว่าแม่
แม่น
แย่ไข่หมูแดงขายก็บ่เหลือว่าติขายเป็ดขายไก่บ่เหลือซื้อเด็กเบิ
แน่เลย บ่ได้ยินหอแต่ลุง คนอื่นนะยินหอ
ด
เอาละ
ปลาโอ่งบ่ได้ว่ากูเด็ก
เอานี่กระเป๋า
อยู่กรุงเทพยังแบบว่าสิละ
ให้น้องได้
อ่ะ
เอ้ย
ไปปันกันพี่จะ
ให้น้องกินน้ำ
เดือนละท้องเถื่อ
น้ำแม่พี่ เออ
ที่สิบหกกับที่หนึ่งเนาะ
ให้น้องกินน้ำลูก
อืม
อ่ะอ่ะ
ออกที่สิบเจ็ดกับประจำกัน
พี่ปั้นคนละครึ่ง
เพิ่นเราไปกินเบิดพอแห้งของน้อง อ่ะลูกอ่ะ ให้น้องกินน้ำ
กินน้อง น้องนิวจับปลาเก่งๆนะพี่น้อง
น้องกินน้ำ
คุบเอาคุบเอาอย่าตะปาปัก
จับเก่งๆคุณเอาคุณเอา ยันผลปลาปัก
เอาเบิ่งนี่
เพิ่นก็แนมนะแต่มันมีหนวดเพิ่นก็บ่จับ
แหม เขาใส่ถึก แหม เขาใส่ถึก
ไปจะแกโดดไปไปจูงหัวใครบ้างเนี่ย
เดี๋ยวเอาเมืองใดเพิ่นว่า
เลาย่างเมือบ่เฒ่าหำน้อย
อืม
ย่างย่าง
ก็คือสิบริย่างหรอกรถได้คันคันดาวเมื่อพอมั้ง
เอาเมืองนี่ เอ้ย
แล้วแล้วก็ย่างแล้วสิเวบันหัวย่างหน่อยโอ้บันหน่อยอยู่
แน่ สองเทื่อแล้วเว้ย
กินข้าวแรกนี่นะนะพี่น้องมัน
แน
เดี๋ยวเลย่อันนี้เมื่อเห็นเห็นดีแม่
อืมเดี๋ยวเลิกแล้วเนี่ย
ปากเก่งบ่
เห็นแล้วกินเดียวจังเศร้าเดือกูเลย
เอาลูกอะ
ก็ยังเอาบ่จอยอยู่
<laughs>
แต่การ
เรื่อง
เมืองนี่
สำหรับคลินิกก็จบเพียงสนิทเนาะพี่น้อง
ไอ้เฮ็ดได้เอาเขาอะ
ปีกปลาแสบขนาดเนาะ
เอาเขาอะอะ
แซ่บเอาใหม่ๆเฮ้ย
เดี๋ยวไปเจอกันใหม่เนาะพี่น้องคลิปหน้าเด้อพี่น้อง
แต่กูเมื่อเอา